ค่ะชื่อนางวิไลวรรณกันโฉมนะคะ ก็เป็นเจ้าของร้านขนมจีนเจสันหรือเจสันหล่มสักค่ะเป็นพนักงานแบงค์นะคะก็ลาออกจากแบงค์ก็มาหาอาชีพ เราเราก็มาดูว่าจะทำอะไรดี ขนมจีนนี่ญาติเราอะไรก็เคยทำขายเปิดมาตั้งแต่ปีสี่สี่ที่ลาออกจากแบงค์ก็เปิดเลยค่ะขนมจีนก็ของเราเนี่ยมันจะบีบทำสดๆนะคะแล้วก็จะมีเส้นสมุนไพรเส้นสมุนไพรนี่เราจะเป็นต้นตำรับทำคนแรกเลยนะคะเส้นของเรามันจะเหนียวนุ่มทำสดๆของเราจะมีน้ำยากะทิน้ำยาป่าแล้วแล้วน้ำยาสมุนไพรค่ะของทานเล่นไก่ทอดส้มตำแล้วก็มีปลาดุกต้มเอ่อเมื่อก่อนนี้เราก็ใช้น้ำตาลยี่ห้ออื่นนะคะเราก็ได้มาเปลี่ยนเป็น sada นะคะรสชาติของเรามันก็เข้มข้นขึ้นอยากจะให้ลองน้ำจิ้มลูกชิ้นหลังจากที่เราเปลี่ยนน้ำตาลนะคะก็รสชาติเขาจะหอมหอมหวานนะค่ะร้านขนมจีนเจสันเจสันหล่มสักอยู่ที่ซอยวจีสิบสามถนนพิทักษ์อำเภอหล่มสักแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะศูนย์ แปด หก สอง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง หกเพจเป็นร้านขนมจีนเจสันนะเปิดดูได้ได้เลยนะคะน้ำตาล sada เปลี่ยนแล้วหอมอร่อยเข้มข้น